บิ๊กแจ๊ะ แซะสนาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมบิ๊กแจ๊ะครับ
ผมนัทเล็กครับ
วันนี้พบกับพวกเราอีกครั้งแล้วนะครับ ในรายการบิ๊กแจ๊ะแซะสนา
บิ๊กแจ๊ะแซะสนา
ม เฮ้ย คุณนันเล็กคุณไปทำอะไรมาเนี่ยเปลี่ยนไปเนี่ย
ครับ
ช้าลงอะไรช้าไปหมดเลยเนี่ย
ตอนนี้ผมต้องสุขุมครับ
รู้สึกผ่องใสหน้าตาเกลี้ยวเกลานี่โอ้โหไปทำอะไรมาครับเนี่ย
ครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงเทศกาลกินเจ
กินเจ
ใช่ครับผม
คุณรักกินกินเจหรือเปล่า
ผมกินครับ
โอ้โหก็ว่าอยู่เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ
ดูคุณบิ๊กแจ๊ะบาดนะครับ
ธรรมดาผมอะคนทำบาปขึ้น
งั้นเรามาต้อนรับเทศกาลกินเจ
ได้เลยครับ
เรามาเปลี่ยนธีมกันสักหน่อยครับผมหนึ่งสองสาม
โหแบบ
โอ้โห เป็นไง
รู้สึกแบบมีบุญขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย
นะ
นี่ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยไม่เหมือนผีจูออนไงครับ ขาวบ้าไปแล้ว
นี่ผมแทบจะไปเล่นงิ้วอยู่แล้ว
เออได้ดิ โอ้โห
นะนะเราได้บุญไงถือศีลเราได้บุญ
นะ
อ่ะไม่เชื่อลองดูตากล้องนี่ตากล้อง
โอ้โห
หนักกว่าเราอยู่ไหมเราไม่รู้
ตากล้องนี่ขโมยซีนเราเลยเนี่ย
ใช่ นะ
เออผมว่า
ไม่รู้ออกกี่วิแต่ขอโทษเถอะ
โอ้โห
ดูเขาแต่งนะ แหมดู
แม
เป็น่ไงบ้างตากล้องรู้สึกไงฮะได้บุญไหม
เต็มเต็ม
โอ้ยบุญเพียบเลยเนี่ยเต็มตัวดูดิ
โอ้โห
ช้าลงนะ
<laughs>
ฮะ
อืม
โอ้โหทุ่มทุนสร้างเลยถอดโซ่ถอดเสื้อ
ไง นะ ใช่
ตากล้องสิบแปดล้าน
โอ้โห
นี่นี่อันนี้นะเรียกค่าตัวกู
<laughs> เออ
<laughs>
อ่าครับเราก็มาเข้าสู่เรื่องของเรานะ
ครับ
ตอนนี้
นี่ ถามจริงเรามีปัญหาอะไรกับ แผนก costume ป่ะเนี่ย
น่าจะมี
โอ้โหนี่ต้องต้องเคลียร์เลยเนี่ยจบเนี่ยต้องเคลียร์กันเลยนะ
นะ รู้สึก ใช่ อ่าอาจจะเทปนี้เทปสุดท้าย
ใช่ โอ้โหไม่ไหวจริง
นะ ครับ ข่าวตอนนี้เป็นไงไหมข่าวเรื่องฟุตบอล
โอ้ช่วงนี้ก็มีมีแค่ควันหลงนะ
อ่ะ
ลิเวอร์พูลกับแมนยู
โอ้โหถือว่าชะตาเดียวกัน
พลิกล็อกโอ้โห
นะ ชะตากรรมนี่
ใช่ครับ
ไม่ไม่น่าเป็นไปได้ว่าจะออกมาเป็นอย่างนี้
คือ คือต้องซ่อมทีมทั้งคู่อ่ะพูดง่ายๆนะต้องช่วยต้องซ่อมเลย
ครับ ใช่แต่ที่ที่ดูน่ะ
โอ้โหกองหลังนี่ ดูไม่จืดเลยเออใช่โอ้แมนยูนี่
ไม่ได้นะเฉพาะแมนยูเนี่ยนะ แมนยูหนักกว่าเขาเพื่อนสามหนึ่ง
นำไปก่อนแล้วโดนยิงแตงสี่ลูกเลยโอ้ยทีมคุณอเล็กด้วย
ใช่ ไปไป อะไร
ทีมคุณนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่เชียร์แล้ว
โอ้โห เลิกเชียร์เหรอเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
นะเดี๋ยวเราก็มาพูดถึงผลบอลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
อ่า ที่ผ่านมาครับ
ครับผม อ่าครับเราก็มาสรุปผลบอล
ใช่ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะเป็นสัปดาห์ที่ห้านะ
ที่แล้วค่ะ ครับผม
ครับผมเริ่มกันที่ผลบอลวันเสาร์ที่ยี่สิบกันยายนนะครับผมก็เป็นทางด้านของควีนปาร์คนั้นเปิดบ้านเสมอ
โอ้ย
กับทางด้านของสโต๊ก
สองสองครับผม
สองประตูต่อสอง ครับผมแล้วก็แอสตันวิลล่านั้นแพ้ให้กับทางด้านของอาร์เซนอลไปถึงสามประตูต่อศูนย์
ใช่ครับสามศูนย์เลย
ครับแล้วก็เบอร์ลี่นั้นเสมอกับทางด้านของซันเดอร์แลนด์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้ no score ไป
ครับแล้วก็สายกระดงนิวคาสเซิลหูคือจับเลยไล่ตีเสมอ
โอ้ไล่ตามตีเสมอมา
ทางด้านของฮัลซิตี้สองประตูต่อสองโอ้พาดิวนี่เสียวตำแหน่งตัวเองมาก
สองประตูต่อสองครับ ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็สควอนซีนั้นเปิดบ้านพ่ายให้กับทางด้านของนักบุญเซาแธมป์ตัน
ใช่ครับ
ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
เล่นสิบคนไงโดนใบแดงไปใช่ครับ
อ่ะ ใช่ครับผม นะครับแล้วก็มาทางด้านของคู่สุดท้ายของวันเสาร์คู่
ครับ
ดึกสุด
คือดึกเลย
เป็นทางด้านเป็นทางด้านของเวสต์แฮม เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของ
ลิเวอร์พูล
ใช่ครับสามประตูต่อหนึ่งช็อกช็อกอันนี้ช็อกเหมือนกัน
ตอนหนึ่งใช่ครับ ช็อกเลยโอเอช็อกเลย
เออเลยเออเรียกว่าเออเลยนะแล้วก็มาทางด้านของคู่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดนะก็คู่แรกเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้ไม่พูดได้ไหม
เออเลย ครับผม ต้องพูดนะต้องพูดนะครับ
ไปที่ทางด้านสเปอร์ก่อน
เฮ้ยต้องพูดต้องพูด
อ่ะนะครับเลสเตอร์ซิตี้นั้นเปิดบ้านชนะ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้าประตูต่อสามนะครับ
พูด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 ด้วยกัน
แมนยูครับแพ้แมนยูแพ้ห้าประตูต่อสามนะครับแล้วก็สเปอร์นั้นแพ้ให้กับทางด้านของเวสต์บรอมวิชศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ออแมนยู ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็เป็นทางด้านของเอเวอร์ตันแพ้ให้กับทางด้านของปราสาทหนึ่งแก้วคริสตัลพาเลซสองประตูต่อสาม
สามประตูต่อสอง
นะครับผมแล้วก็คู่สุดท้ายเลย
ครับผม
เป็นทางด้านของแมนซิตี้
ใช่แล้ว
เสมอกับทางด้านของเชลซี
ฟรีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โห
หนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้ก็เป็นคู่ที่เราแซะสนามด้วย
ใช่ครับดราม่านิดนึงด้วยโอ้ยแลมพาร์ดเป็นคน
นิดนึงมี ใช่
ตีเสมอ ยิงทีมเก่าโอ้โห
ใช่ครับผมเราก็ไปดูเหตุการณ์ที่น่าสนใจของ
ครับ
คู่นี้กัน
คู่นี้กันไฮไลท์
ใช่ครับช่วงครึ่งแรกนั้นถือว่าเราถือว่ายังไม่มีการยิงประตูถือว่าเป็นการใช่
ใช่ครับ ใช่ครับคือผัดกันคือ เรือใบแมนซิตี้เนี่ยโอ้โหพับสนามบุกเลยก็ว่าได้นะ
ใช่ครับถือว่าเชลซีครึ่งแรกนั้นเล่นไม่เป็นอ่ะ
ใช่ ใช่เชลซีนี่เอารถบัสขวางเลย
เขาเหมือนเขากลัวหรือเปล่าเขาคิดว่า
ใช่ครับขวางสามสี่คันน่ะโอ
ประสิทธิภาพเขาก็เท่านั้นที่สู้ได้เลยนะ
้ย ใช่เหมือนแบบเหมือนมาเอาเสมอนะเอาแต้มใช่
อ่าก็มาเอาเสมอ ครับแล้วก็มาที่ครึ่งหลังนั้นเริ่มมีดราม่ามีอะไรให้เราได้ดูกันนะครับ
ใช่ แล้วจุดเปลี่ยนก็เป็นใบแดงเลยนะ
ใช่ครับนาทีที่หกสิบห้าของทางด้านของซาบาเลต้า
ครับผม ใช่โอ้ยนะ
นาทีไปมีทำฟาวล์ของทางด้านของเดียโก้คอต้าแล้วก็มีการพืดปัดกันนิดหน่อย
ดิโอคอต้า โอ้กรรมการควักเลย
นะถือว่า ใช่ครับ
ใบเหลืองที่สองให้เขา
โดน
คนละใบใช่
ไล่ออก ครับผมไล่ออกไปก็ถือว่าทำให้ทางด้านของแมนซิตี้นั้นเสียเปรียบ
เสียดายเลย ใช่ครับ ครับผม
กล้าไล่เจ้าบ้านยังไงนะ
มาหน้า
เออ แล้วก็มาจังหวะที่ ทำประตูของ
ได้ประ ใช่เชลซีได้ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์
เชลซี พอเหลือสิบคนปุ๊บเชลซียิงเลยในนาทีที่เจ็ดสิบนะ
ใช่ครับโอ้โหคือ จังหวะนั้นสวนกลับขึ้นมานะ
ครับจากการผ่านบอลของเอเดนอาซานะครับให้
ครับผมโอ้โห
ให้กับทางด้านของอันเดชูเล่
ใช่ครับโอ้โหยิง
นะครับโอ้ชาร์จเข้าไปถือว่าชาร์จแม่นดี
บุกกันมา เปิดได้เปิดเปิดแม่นด้วยนะโอ้โห
เปิดแม่นด้วย ชาร์จแม่นด้วยทำให้เชลซีขึ้นนำก่อน
เชลซีขึ้นนำเป็นหนึ่งศูนย์
ครับผมแล้วจากนั้นก็เกือบจะหมดเวลาอีกห้านาทีก็เกือบจะหมดเวลาแล้ว
ใช่ครับเกมทำท่าว่าจะจบลงที่หนึ่งศูนย์
เชลซีน่าจะคุมได้
ใช่
แต่นาทีที่แปดสิบสี่ครับแมนซิตี้นั้นมาทำประตูตีเสมอให้กับ โดย
โอ้โห
เจมเจมมิลเนอร์นะ
ใช่
ถือว่าเปิดบอลไปให้กับทางด้านของ
สวยงามเลย
แฟรงค์แลมพาร์ด
ใช่ครับและพี่โอกาสโอ้โห
แฟรงค์แลมพาร์ดก็เหมือนกับ
คล้ายๆวอลเล่ยิงเลยนะใช่
ถือว่า สกัดเข้าทำประตูตัวเอง
จริงทีมเก่า
นะมัน
ไม่ดีใจด้วยนะให้เกียรติให้เกียรติทีมเก่า
เจ็บใจอ่ะมันมันรู้สึกเจ็บซะด้วยซ้ำ
ใช่ครับรู้สึกโอ้โหโดนสตันไปเลยอ่ะ
นะครับ ก็เลยทำให้แมนซิตี้นั้นเสมอกับเชลซีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ใช่ครับแบ่งแต้มกันไป
ก็ถือว่า แบ่งกันเป็นคนละหนึ่งแต้ม
ยูซิตี้ชนะห้านัดรวดของเชลซีไป
ใช่ครับนี่ก็คือการสรุปผลบอล
ครับผมและ
ในสัปดาห์ที่ห้า
ไฮไลท์อ่า
ครับผม เฮ้ย
โอ้โหอะไรเกิดอะไรขึ้นครับ
เฮ้ยมีอะไรปะเนี่ย
ครับ
มีอะไรครับ
มีอะไรเปล่า
มีมีมีสารมาฝาก
สาร
ทำไมอ่ะ
สารจากโอเอเขาอัดคลิปตอนแรกจะอัดถึงนี่
เฮ้ย
ถึงคุณโดยเฉพาะเลย
อ๋อ
อ่ะถึงผมเลยเหรอ
เฮ้ย
มีโดยเฉพาะถึงคุณเลย
มีอะไรเปล่า
มีมีเยอะด้วย
เกมที่แล้ววันนี้เลยอัดมา
ยังไง นี่เป็น
มีเป็นคลิปเลยมีเป็นคลิป
เป็นคลิปเลยเหรอ
ไปเปิด
โอเคเดี๋ยวจัดให้
ไปเปิด
จัดให้
วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมาก คือวันเสาร์ที่ผ่านมาไอเด็กผีแม่งถล่มผมเละเลยครับ ยับใน Facebook นี่แม่ง ไม่อยากจะเข้าไปดูเลย แต่ที่ไหนได้ลิเวอร์พูลโดนไปแค่ สามหนึ่ง แมนยูโดนทีมน้องใหม่ยิง อย่างเลสเตอร์ซิตี้ โอ้โห เป็นผมผมนี่ยุบทีมทิ้งไปแล้ว ไม่ต้องไปเตะแล้วบอลอะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่มีอะไรมาก อยากจะฝากบอกว่าถ้าสัปดาห์หน้าแพ้อีก ผมจะมาอัดคลิปต่อครับ
โหย หนูแม่งพูดอย่างนี้ผมขึ้นเลยเนี่ย
โอ้โหคุณนี่แฟนผีนี่หยามไม่ได้เลยเนี่ย
หืมจะอยากให้เจอหน้ากันคุณโอเอนะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ผมขึ้นแบบนี่เรากินเจนะเนาะ
ใช่ พีเจให้เราต้องสงบสงเงียมนิดนึง
สุขุมสุขุม สุขุมนิดนึง
เออ
เจอกันโอเอ
<laughs>
นะ ครับเราก็มาดูโปรแกรม
ไปดูโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์นี้
ครับผมสัปดาห์ที่หก
ครับผม
ครับโปรแกรมการแข่งขันในวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับผม
ครับ
มีด้วยกันทั้งหมดแปดคู่
อ่า
โอ้โหมาอัดมาอัดแข่งกัน วันนี้วันเดียวเลย
อัดกันเลยวันนี้แปดคู่เลย
ครับผมคู่แรกนะครับแข่งในเวลา หกโมงสี่สิบห้า นะครับผมเป็นคู่เรียกว่าโอ้โหคู่ที่คู่ใหญ่ที่สุดในบิ๊กแมตช์เลย
ใช่ครับ
ครับผมเป็นคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลนั้นเปิดบ้านรับการมาเยือนของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน
ใช่ครับ โอ้ยศักดิ์ศรีมากอันนี้
ถือว่าเป็นทีมจากเมืองเดียวกัน
เบอร์เดียวกัน
นะครับผมแล้วก็
เราทำไม่ได้
ครับแล้วก็อีกเจ็ดคู่ที่เหลือเอ้ยหกคู่ที่เหลือ
หกคู่
นะแข่งในเวลาสามทุ่มนะครับก็เป็นทางด้านของเชลซีนั้นพบกับแอสตันวิลล่าคริสตัลพาเลซพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ฮัลพบกับแมนซิตี้
ครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันพบกับทางด้านของควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับแล้วก็ซันเดอร์แลนด์
เวสต์แฮมใช่ ครับ คู่ดึก
พบกับหงส์ขาวสควอนซี
ครับ
นะครับคู่ดึกสุดก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลพบกับสเปอร์คู่นี้ก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่คู่นี้ก็น่าดูเหมือนกันนะใช่ครับ
ใหญ่เหมือนกันนะน่าดูเหมือนกันครับก็ในเวลาห้าทุ่มครึ่งครับผม
ห้าทุ่มครึ่งครับ
ครับ
และส่วนโปรแกรมวันอาทิตย์ครับวันที่ยี่สิบแปดกันยายนเตะกันคู่เดียวครับเป็นเวสต์บรอมครับพบกับเบอร์ลี่แล้วก็วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ามีเอกอีกหนึ่งคู่ครับ
ครับผม ครับผม
สโต๊กพบกับนิวคาสเซิล
ครับผม
อ่า
ก็บอกไปเลยว่าวันนี้เราแซะคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตัน
ใช่ครับเอเวอร์ตันเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กันเลย
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าก็ไปดูเราวิเคราะห์ เกมคู่นี้กัน
ครับผม
ครับผม
ครับเราก็ไปวิเคราะห์เจาะลึกกันคู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันอ่าเราไปดูสถิติห้านัดหลังสุดของลิเวอร์พูลกันก่อนเลยครับผม
ได้ ครับผม ครับผมลิเวอร์พูลนั้นถือว่าช่วงเปิดฤดูกาลนั้นทำผลงานได้ดีเลยครับ
อ่าใช่มาดีด้วย
ครับแต่ในห้านัดหลังสุดนั้นโหถือว่าชนะเพียงแค่สองครั้ง
โอ้สองครั้งเอง
แพ้สามเลย
แพ้สามเลยนะ
ครับในสองนัดล่าสุดนี้แพ้ให้กับทีมเล็กอย่างทางด้านของแอสตันวิลล่าครับที่เปิดบ้านมาโอ้โหโดนแอสตันวิลล่ายิงไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็
โอ้ย โอ้
นัดล่าสุดก็ไปบุกทางด้านของเวสต์แฮม โดนมาสามประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้สามหนึ่งเลย
ถือว่าถือว่าตอนนี้รู้สึกอาจจะเริ่มมีปัญหาแล้วหลังจากที่แดเนียลสเตอร์ริดจ์นั้น บาดเจ็บไป
บาดเจ็บใช่
ครับผมแล้วทางด้านของ
เราก็ไปดูทางด้านเอเวอร์ตันกันบ้างครับก็สถิติห้าหลังสุดเสมอสองแพ้สองชนะหนึ่ง
เอเวอร์ตัน ครับ โอ้ ครับ ครับผม
แล้วนัดล่าสุดนี้เพิ่งไปแพ้ต่อคริสตัลพาเลซมา
โอ้ย ใช่ปราสาทเรือนแก้ว
สามประตูต่อสองครับผม
ใช่ครับผม
เราก็ไปดูสถิติทั้งทั้งสองทีมที่เจอกันมา
ครับ head to head นะครับ
อ่าครับผม
ก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นชนะไปสองครั้งเสมอสามครั้งครับ
โอ้โหเสมอสามครั้ง
ถ้าดูก็ลิเวอร์พูลอาจจะดูเหนือกว่าเล็กน้อยครับผม
ครับผม เราก็ไปดูสถิติที่น่าสนใจของของคู่นี้นะ
อ่าได้ครับ
ใช่ครับเอเวอร์ตันนี่ไม่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยนะ
ครับผม
ที่แอนฟิลด์เนี่ย
นานเท่าไหร่
นานโอ้โหเกือบสิบห้าปีแล้วอ่ะ
สิบห้าปีเลยเหรอ
โอ้ถือว่าเยอะนะคุณอเล็ก
เยอะมากครับผม
ครับผมโดยครั้งล่าสุดที่เอเวอร์ตันชนะนี่ต้องย้อนไปถึงปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าโอ้โห
โอ้โหผมเก้าขวบเองนะ
ครับผมโดยในนั้นนั้นเอเวอร์ตันบุกมาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์
อ่า
โอ้โหครับแล้วจะมีสถิติอีกอย่างอีกอย่างนะครับ
ครับผม ครับ
นัดนี้ก็เป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นัดที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองโอ้ย
โอ้โห เจอกันบ่อยมาก
ครับโดยนัดที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนัดที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลชนะไปเจ็ดสิบเอ็ดครั้ง
อ่า อ่า
โอ้ยเอเวอร์ตันชนะห้าสิบสองครั้ง
ห้าสิบ ครับผม
และอีกห้าสิบแปดครั้งก็คือเสมอกันไป
เสมอกันไป
โอ้โห
ก็ถ้าดูสถิติก็ลิเวอร์พูลอาจจะดูเหนือกว่าเล็กน้อย
ใช่ครับเดี๋ยวมาเล็กน้อย
นะครับเราก็มาดูที่สภาพความพร้อมของ
ทั้งสองทีมกัน
ทั้งสองทีม
ครับ
เริ่มที่ทางด้านของ
เจ้าบ้านก่อนเลย
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
นะครับก็ด้านนี้นะครับลุ้นความฟิตทางด้านของกองหน้าทีมชาติอังกฤษอย่างแดเนียลสเตอร์ริดจ์
ใช่ครับ
ที่จะกลับมายืนคู่กับทางด้านของเกียนโอบาโลเตลลี่ได้ไหม
โอ้โห ใช่น่าจะเข้าขากันนะ
นะถ้าสองคนนี้ยืนคู่กันเป็นเรื่องเป็นเรื่องแน่ครับแล้วก็ถ้าฟิตไม่ทันนะอาจจะเป็นทางด้านของฟาบิโอบารินี
ใช่ครับ อ่าลงมาแทนนะ
นะที่จะลงมาแทนนะครับ
ครับผม
สำหรับผู้เล่นที่ลงไม่ได้ในตอนนี้ที่พบปัญหาการบาดเจ็บก็เป็นทางด้านของเกนจอห์นสันและก็โจอเลนครับ
อ่า
ที่คาดว่าเกมนี้นะที่คิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิม
ชุดเดิมอ่ะ
ที่ไปเจอกับทางด้านของเวสต์แฮมเมื่อ
เวสต์แฮมใช่
นัดที่ผ่านมาแต่แพ้แต่ถือว่าชุดนี้ก็โอเคนะ
อันนี้ผ่านมา โอเคครับ
อาจจะโดนเร็วไปหน่อย
ใช่ครับเลยทางตั้งอะไรทีมไม่ทันเลยนะช่วงนั้น
นะครับผม ครับโดยมีกองหน้าอย่างมาริโอบาโลเตลลี่แล้วก็ไลฮิมสตาร์ลิงนั้นเป็นตัวทีเด็ด
ใช่คอยขับเคลื่อนเกม
ขึ้นอยู่ว่าเต้ยโศกของเราจะ ลุ้นกลับมาทันหรือเปล่า
ใช่แล้วหงแดงยังมีหวังอยู่งานนี้ใช่ครับ
นะครับ ยังมีหวังนัดนี้แล้วทางด้านของเอเวอร์ตัน
เอเวอร์ตันครับนี่ผลงานในลีกนัดล่าสุดไม่ทำได้ไม่ค่อยดีไปแพ้ต่อคริสตัลพาเลซมาสองต่อสาม
ครับ อ่ะ ใช่ครับ
แต่ก็โดยเกมนี้คาดว่าโรเบโตมาร์ติเนสกุนซือ
ครับมาร์ติเนส
กุนติ่นเทพเลยเนี่ยโอ้โหคนนี้ใช่ครับ
โอ้โหถือว่าใช้ได้เลยอ่ะ
น่าจะเตรียมเตรียมส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนาม
ครับ
โดยส่งทางด้านไอ้ โรมิโอลูคาลูโอ้โห
โอ้ยตัวนี้
ตัวจี๊ดเลย
สุดยอด
ลงประสานงานกับทางด้านซามูเอลเอโต้
ครับผมตัวฟรีตัวฟรี
คอยใช่บุกลิเวอร์พูล
ครับ
ครับผมแล้วก็มีพร้อมตัวสนับสนุนที่ดีอย่างลีออนออสมันแล้วก็เจมส์แมคคาที่โอ้โหคอยขับเคลื่อนเกมให้อาร์เซนอลให้เอเวอร์ตันอ่า
โอ้ยสองตัวนี้นะ ไอเวอร์ตัน ถือว่าสองตัวนี้ก็ถือว่าเก๋าเกมเหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วยิ่งกองหลังของเอเวอร์ตันนี่ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรเก๋าอ่ะกองหลังเอเวอร์ตันอ่ะและตอนนี้ของกองหลังของลิเวอร์พูล
ครับ ยัง ครับ เจอกัน
ยังยัง ยังไม่ยังอ่อนยวบอยู่นะของลิเวอร์พูลใช่แต่การเจอกันครั้งนี้ก็สนุกนะผมว่าสนุก
อ่า ครับผม นะเจอกันครับต้องรอดู
ใช่ครับ
นะถือว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีเลย
ใช่ตัดสินเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เลยใช่แล้ว
เรียกว่าใส่กันอย่างเต็มที่แน่นอนใช่ครับ โดยผลงานในลีกนัดล่าสุดนั้นแพ้ด้วยกันมาทั้งคู่โดยนัดนี้น่าจะ
ใช่ เหมือนแบบแก้ตัวนะ
ต้อง ต้องเอาให้ได้อะ
ใช่แก้ตัว
สามสามแต้มแล้วเป็นศึกที่แบบว่าเป็นทีม
โอ้ศักดิ์ศรีค้ำคออยู่อ่ะ
ทีมร่วมเมืองเดียวกัน
ใช่โอ้ย
อ่ะยังไงก็ต้องเก็บชัยชนะได้นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ลิเวอร์พูลครับยังมีปัญหาในทางด้านของกองหลังอยู่ยังไม่แน่นอนเลยเพราะว่าการเสียประตูเสียง่ายไป
ครับ เสียง่ายไปหน่อยใช่
ในอย่างนัดที่แล้วนี่โดนสองประตูภายในไม่กี่นาทีเอง
ใช่ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อมาก
ครับผม ส่วนเอเวอร์ตันนั้นก็เช่นกันโดยเสียถึงสิบสามประตูในห้านัดที่ผ่านมา
ครับผม
แน่นอนว่าเกมนี้จึงเป็นบทพิสูจน์เกมรับของทั้งสองทีม
ใช่ครับเป็นบทพิสูจน์เลยใช่
ว่าจะเหนียวไหม ครับ
ใครจะพลาดก่อนกันนะ
ครับผม
ครับผมโดยรูปรูปเกมนี่คงจะเป็นเจ้าบ้านนะลิเวอร์พูล
ดู
คือศักดิ์ศรีนะบุกใส่เอเวอร์ตันแน่นอน
ใช่ ครับผม
ใช่ครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเอเวอร์ตันเนี่ย
อืม
จะ อะไรเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เปิดเกมเกมแรกสู้
ใช่จะเปิดเกมแรกหรือเปล่าหรือจะตั้งรับนะคอยสวนกลับลูกสวนกลับถือว่าเอเวอร์ตันนี่หมัดเด็ดเลยนะ
อ่า ใช่เป็นหมัด เป็น หมัดทีเด็ดอ่าใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ครับ
แต่แต่คาดว่าโรยเกมเนี้ยยิงกันเยอะแน่นอนนะผมว่าคุณต้องเล็กว่าไหม
เอออาจจะ
ใช่ยิงกันเล็กนะ
มันไม่ยอมกันอ่ะพอโดนยิงปุ๊บก็ต้องฮึดสู้อ่ะ
ใช่ครับ ยิงโอเอาคืนนะ
อาจจะยิงไม่เอาคืนก็โดนสวนกลับจะไม่รู้ไปใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
จะขึ้นอยู่กับว่าใครจะ ตั้งรับได้แล้วก็จังหวะนะใครจะคมกว่ากัน
ทำ อืม ทำได้ดีกว่ากัน
ในนัดนี้ใช่ครับโอ้ความขึ้นอยู่กับความเฉียบคมของกองหน้านะทีเนี้ย
ครับผม
ครับผม
ครับเดี๋ยวเราก็ไปดูช่วงแซะสนามแขกรับเชิญของเราเป็นใคร
ใช่ครับ
ติดตามชมนะ
ติดตามชมกัน
ครับผมเจอกันครับ
ครับผม
เอาละครับเข้าสู่ช่วงบิ๊กแจ๊ะแซะสนามนะครับผม
แซะสนามครับผม
นี่มาช่วงที่แล้วคุณโอเอเขาแสบจริง
ใช่โหอัดวิดีโอมาให้เราเลยนะโอ้โหเยอะเย้ย
เอาฝาก มันเยาะเย้ย เยาะเย้ยผม
เยอะเย้ยสีแดงใช่
นะ และไม่ใช่เพียงแค่ฝากวิดีโอมาอย่างเดียวด้วยใช่ไหม
อ้าวเขามีไอ้นี่ด้วย
ช่วงแซะสนามนี้เขา
ใช่
มาด้วย
มาด้วย
อ่าผมจะต้องมาเคลียร์ผมแล้ว
โอ้โห ใช่ครับ
นะ
ครับผมและแขกรับเชิญวันนี้ก็เป็นไปใครไม่ได้
นอกจาก
นอกจากคุณโอเอครับผม
โอ้
ขอเชิญคุณโอเอครับ
ครับสวัสดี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 ครับนั่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้
เก่ง
อะไรเนี่ย
ยมาถึงก็โอ้โหกากเลยนะกาก
อ้าวนิด
คุณ
แล้วโอ้
นึง
ทำบาปเนี่ยคุณทำบาปเนี่ย
ย เออ
อ้าวเหรอ
ดูพวกผมเนี่ยเป็นไง
นี่เป็นเทศกาลกินเจแล้ว
กินเจ
ใช่
อ๋อครับ
เออ
เอาให้เหมือนคนอื่นเขามั่ง
เอออย่าแปลกอย่าแปลก
เอาก็ได้
เอาไหม
เอาก็ได้อ่ะ
หนึ่งสองสาม
นี่มันต้องอย่างงี้ไม่ดูกลมกลืนโอ้โห
เท่เลยเนี่ย
เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพวกเราเนี่ย
ตอน ตอนตอนแรกที่คุณฝากคลิปมานี่ผมกะจะซ้อมคุณนะเนี่ยนี่เพราะถือว่าคุณ
จริงเหรอ
กินเจฮะเข้าสู่เอ็ม
นะ
ใช่
เจเราก็เออรู้สึกอิ่มบุญนะ
ใช่คุณไม่เป็นไม่ไม่เป็นแกะดำแล้วเออเข้า
เออแกได้นะ
ผมยอมเป็นแกะดำเนี่ย
กับ ยอม
ไม่เป็นอย่างนี้
ไงรู้สึกดีไหม
โอ้โห
รู้สึกดีนะแบบรู้สึกแบบโอ้โหรู้สึกอิ่มรู้สึก
ใช่อิ่มบุญอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อ่านะ
อิ่มนิดนึงครับอ่า
โอเค
กินเจกินเจ
เรา มาพูดถึง ฟุตบอลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่
ครับผม
อ่าเริ่มที่
หงแดงก่อนเลยของเขาเลย
ใช่ถูกต้องของคุณเป็นไงครับชนะทางด้านของเวสต์แฮมสามประตูต่อหนึ่ง
ใช่
ฮะแพ้
เอาแพ้เหรอ
ผมรู้ตัวเองแพ้
มันเกิดมันเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหสองประตูที่เสียไปเร็วด้วย
อ๋อ อ่า
มันเล่นอะไรกันก็ไม่รู้อะกองหลัง
กองหลังเขาอะ
เออ
ใช่พลาดลูกง่ายๆ
ใช่
รู้ง่ายๆเลยนะ
อ่ะ เออเป็นผมผมมองออกแล้ว
โอ้ย
เล่นอะไรกันก็ไม่รู้
ทีม
ไปเล่นเองเลยดีกว่างั้นนะ
ทีม
เอออยากจะเล่นเองเลย
ทีมมันอ่อนอะไรเงี้ยนะมันก็ใช่ป่ะ
ฮะเฮ้ยแต่แมนยูก็แพ้เหมือนกันนะ
เออแมนยูเป็นไงบ้างเนี่ย
<laughs> แพ้ทีมน้องใหม่อ่ะเออห้าเม็ดไง
อะไร ฮะ
ห้าเม็ด
เอา
โดนยิงถล่มเละเลย
โดนเลสเตอร์จริงอ่ะ
เอาแข่งด้วยเหรอแมนยูอ่ะ
เอาแข่งสิแหม
แข่งนี่ เฮ้ยได้ข่าวได้ข่าวว่านำไปก่อนเลยนี่หว่า
เอาจริงไหมเนี่ย
นำไปก่อนตั้งสามหนึ่ง
เออโอ้โห
พูดเป็นเล่น
ยิงรวดเลย
ได้จริงไหมเนี่ย
จริงเนี่ย
โดนยิงแกงสี่เม็ดรวด
แหม
ช็อกเลยช็อกเลยสิช็อกเลย
ช็อกพูดอะไรไม่ออกแล้วเลย
ฮะ อะไรไม่ได้ยินเลยเนี่ย
โอลิ
เหรอสุขุมเหรอวันนี้
หาเรื่องคุณ
วันนั้นผมไปตามหาเขาที่บ้านเขาไม่อยู่ไง
เขาไปไหนอ่ะ
ไปซื้อปี๊บ
ซื้อปิ๊บ
เออปี๊บขาดตลาด
อ๋อ
แม่งไอเรา
ผมก็หาซื้อไม่เจอ
เฮ้ยแต่ลูกลูกที่ยิงแต่ลูกของแมนยูนี่
โอ้ถือว่าคลาสสิกมากสวยงาม
ระดับระดับ world class
โอ้ย
นะ
สวยจริงๆยอมรับเลย
แล้วยิ่งลูกดิมาเรียนะ
ดิเมเรีย
โอ้โหชิปเข้าไป
เอ
สอนลูกของ
ได้ไง
อ
ปีเตอร์ชไมเคิล
โอ้โห
อืม
ร้องไห้เลยลูกนั้น
ร้องไห้เลยจริง
หลังจากนั้นดิเมเรียร้องไห้
<laughs> ทำขนาดนี้แล้วยังแพ้
มันทำไปได้ยังไง
เออ
มันเป็นถือว่ามีจุดที่เขาเรียกจุดเปลี่ยน
ใช่
ใช่เปลี่ยน
ของทั้งเสียเสียลูกโทษสองลูกทั้งจังหวะที่ราฟาเอลดาซิวาไม่น่าจะโดน
อืม
โดนจับฟาวล์ถูกไหมโดนทางด้านของอะไรนะวาร์ดี้ชน
นั่นเลย นิดนึง
ซึ่งจังหวะนั้นผมไม่ใช่
อืม
แต่ผมเชื่อว่าเลยนัดนั้นเนี่ย
ไม่น่า นะ
ทำไมครับ
แฟนบอลผีแดงนี่เกลียดเกลียดเข้าไส้เลยอะ
คือ
กรรมการได้ไหม
กรรมการคนนี้
ไอ้กรรมการคนนี้
โดนอีกแล้ว
เออ
ชอบตัดสินให้หงแดงเนี่ยคนนี้
แต่โดน
โอ้โห
ชนะเนี่ย
เหรอ
ตัดสินกันแบบค้านสายตานะแต่ก็ผลมันก็ออกมา
เฮ้ยมันนิดนึง
อ่ะถือว่าถือว่า
เยอะทำไม่ได้นะ
ใช่แก้อะไรไม่ได้
ยอมรับก็ต้องยอมรับเราแพ้ไปด้วยกัน
ใช่ ต้องยอมรับไปใช่
อ่า
เราก็เราก็จะเจ็บไปด้วยกัน
อันดับ
นะ
ใช่
ร่วงไปด้วยกันนะครับเออ
ร่วงไปด้วยกัน
ใช่
ก่อก่อกันไป
ใช่ฮะและนัดนี้
อ่า
เล่นในบ้านตัวเองด้วย
ใช่
ลิเวอร์พูลเจอกับเอเวอร์ตัน
เจอกับเอเวอร์ตัน
ครับคิดว่าจะแพ้สักเท่าไหร่ครับ
ศักดิ์ศรีเมอร์ซี่ไซด์
โหผมว่านัดนี้ก็หนักเหมือนกัน
อ่า
ได้ข่าวว่าสเตอร์สเตอร์ลีกก็ใกล้จะกลับมาแล้วนะ
อ้าว กลับมาแล้วนัดนี้แหละ
ได้ไหมได้ลงไหม
อ่ะ
ได้ลงเลยตัวจริง
น่าจะฟิตทันลงตัวจริงเลยนะ
ครับ
โอ้ยไม่ฟิตก็เอาลง
อ่า
<laughs> ไม่งั้นแพ้แล้ว
<laughs> เรียกว่า
แล้วก็แล้วกองหลังที่นี่ที่น่าจะไว้ใจได้อย่าง
เอาลงแน่
ใช่
ลงของลิเวอร์พูลนี่คือใคร
ก็มีแต่สเกอร์เทลกับล็อบเลนนี่แหละ
อ๋อสเกอร์เทลนี่ไว้ใจทางด้านของการยิงประตูตัวเอง สัก
อ้าวเฮ้ยฤดูกาลนี้ยังไม่ยิงเลย
ยังไม่ยิงเหรอ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ยิงแล้ว
นัดนี้แหละไม่แน่
อ่ะ
เฮ้ยมง ยิงไม่ยิงแต่มง
ใช่แต่ตอนนี้ปัญหาของลิเวอร์พูลก็คือกองหลังใช่ครับ
ใช่ต้องแก้ให้ได้เลย
ต้องแก้ให้ได้ใช่
มีปัญหาเกมรับไม่ต่างจากแมนยูเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเอเวอร์ตันก็คือเกมโต้กลับเขาก็โอ้โหแล้วตัวเจเขาเยอะด้วย
โอ้โหนั่นแหละนั่นแหละต้อง ครับ
ผมว่าทีมหงส์แดงเนี่ย
ทำไม
ขาดผู้เล่นคนสำคัญอย่าง
ใคร
เคนจอห์นสัน
อุ้ยนั่นเหรอคนสำคัญนะ
ทำไมอ่ะ
กองหลังตัว
แฟนบอลไม่อยากให้ลงเลยคนเนี้ย
กองหลังตัวความหวังหรือเปล่า
ความหวังทำลายความหวัง
เขาเขาหวัง เขาอะไรเขาหวัง
เออ
อ่ะอันนี้เคนจอห์นสันนี่ความรู้สึกเดียวกับทางด้านของแอชลีย์ยังของผมนะถือว่า
ใช่
แต่เขาโดนพักแล้วเนี่ย
ถ้าเจ็บได้เจ็บได้ก็เจ็บไปเลยนะ
เจ็บไป
เจ็บ
เจ็บ
เลยฮะ
ทั้งคู่ไปเลย
จนสัญญาหมดสัญญา
เป็นปี
เออ ประมาณนั้น
เจ็บทั้งคู่ไปเลย
ขายทิ้งไปเลยดีกว่ามั้งเนี่ย
นะ อ่ะเราก็ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาแซะ
อ่า
แซะกันใช่
อ่า
ผมว่า
ให้คุณโอเอแซะก่อนเลยว่า
อ่าว่า
ผลจะออกมาเป็นยังไง
ว่าลิเวอร์พูลจะแพ้สักเท่าไหร่เอาพูดเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย ผมก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะบ้างแหละ
อ่า อ่า
แพ้มาสองนัดแล้วคงจะต้องยิงแล้ว
จริงวะเนี่ยเออเออนะไม่แน่ไม่แน่
อีกนั้นจะเป็นอะไรไปใช่ไหม
เฮ้ยชนะเลย
ไม่แน่นะแพ้มาแล้วก็ต้องเสมอแล้วก็มาแพ้อีกแล้วก็มาเสมอ
ฮะ แล้วเมื่อไหร่ชนะเนี่ย
ผมก็เพิ่งชนะเองเนี่ยของผมเพิ่งสะกดชนะเมื่ออาทิตย์นู้นเอง
ไม่รู้ ใช่
อะไร
ชนะนัดเดียว
แพ้อีกแล้ว อ่านะเราก็มาแซะกันเลยดีกว่านะ
ไปแซะสนามกันเลยใช่
ครับ
แล้วผมว่าออกมาเป็นไง
ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเฉือนชนะสองหนึ่ง
โอ้ยเฉือนเลยสูคือมันสูสีนะ
ใช่แล้ว
อ่ะ
แน่นอน
แต่ด้วยความที่คุณรักลิเวอร์พูลคุณต้องให้ลิเวอร์พูลชนะสองหนึ่ง
คุณไปเอาความ อ่ะ
อืมแน่นอน
คุณไปเอาความคิดความมั่นใจ อย่างนี้มาจากไหน
สถิติมันคมอยู่แล้วอ่ะต้องชนะอยู่แล้ว
โอ้โหอาสถิติมาข่มเลยเนี่ยโอ้โห
แน่นอน
ไม่ธรรมดา
เอฟตันไม่มีทางอ่ะ
ทำไมคุณ
สิบห้าปีแล้ว
ต้องไปดูอดีตอ่ะ
เออ ฮะ
อย่างอะไรยุโรปห้าสมัยอะไรคุณจะไปพูดถึงอดีตทำไม
ก็มันต้องไม่มีอะไรจะคุย
อ๋อ
ให้มันพูดถึงหน่อย
เออเออนะเออเออใช่ป่ะ
เออนิดนึง
นะแล้วก็มาให้คุณวิจาร
อืม
อ่าผมก่อนเลยนะ
อ่ะ
อ่ะแซะไป
ผมมองว่า เฮ้ย
ฮะ ยังไง
ผมจะให้ลิเวอร์พูลชนะนี้ป่ะเนี่ย
มันต้องชนะบ้างดิ
แต่ผมมองว่าออกเสมอมากกว่า
เอา
เออ
เพราะว่าฟอร์มของเอเวอร์ตันถึงถึงจะแพ้มาแต่เขาก็ด้วยแมตช์แห่งศักดิ์ศรีไง
อ๋อ
ลิเวอร์พูลก็ศักดิ์ศรีเหมือนกันแต่กองหลังของลิเวอร์พูลตอนนี้กำลังมีปัญหาอยู่
ครับ
แต่ผมมองว่าให้เสมอสองสองแบ่งแต้มกันไป
โอ้โหยิงกันมันเลยอ่า
ใช่ยิงกันเยอะเลยส่วนคุณนักเล็กว่าไงบ้างครับ
ครับ รู้สึกว่าบิ๊กแจ๊ะเทปนี้จะออกมาเป็นสามหน้า
สามหน้าเลย
อ่ะแล้วมาดูกันว่าใครจะแม่นผมให้เอเวอร์ตันชนะ
อ้า
สองประตูต่อหนึ่ง
ว
แฟนแมนยูเป็นอย่างนี้แหละโอ้โห
เพราะอะไรรู้ป่ะ
ธรรมดา
เพราะอะไร
มันมีสถิติสิบห้าปีนี่เอเวอร์ตันไม่เคยมาชนะ
อ่า
ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์
อ้าว
อืม
อ่านัดนี้แหละนัดนี้แหละมีเขา
โหย
โอ้โห
นะชนะไปสองหนึ่งเอเวอร์ตันชนะสองหนึ่ง
จริงเหรอ
โอ้โหออกไปสามหน้าเลยนะ
อ่าเดี๋ยวดูกัน
ออกมาสามหน้า
โอเค
ขึ้นอยู่กับว่าใครจะแม่น
ใช่ใครจะแม่นใช่
อืม
นะ
ครับ
นะก็สรุปว่าทางด้านของคุณโอเอนั้นให้ลิเวอร์พูลชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง
สองประตูต่อหนึ่ง
คุณวิแจ๊ให้
สองประตูต่อสองใช่เสมอ
เสมอกันไป
อืม
กันไป
ส่วนผมให้ทางด้านของเอเวอร์ตันบุกมาชนะหงแดงลิเวอร์พูล
โอ้โห
สองประตูต่อหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่า
ครับผมนี่เราก็นี่คือการวิเคราะห์แล้วก็แซะสนามของเรา
ใช่ครับ ครับผม
ครับก็สามารถติดตามพวกเราได้นะ
ครับ
ทาง บิ๊กแจ๊ะแซะสนาม Facebook นะ
ฮะ
ครับผมแล้วก็ทาง YouTube Channel บิ๊กแจ๊ะแซะสนามเหมือนกันครับผมอยู่ด้านล่างนี้กดเข้าไปเลยนะติดตามด้วยนะเพราะว่าเราทำด้วยความเต็มใจเต็มที่แล้วก็ลงทุนแล้วก็เรา
ครับ ใช่ครับ
อาจจะบ้าด้วย
ใช่ครับดูจากสภาพพวกเราสามคนตอนนี้
นะ ครับผมเราก็อยากจะให้เพื่อนๆที่ได้ดูนะรู้สึก
ใช่
สนุกสนานเฮฮา
ครับ
ปัญญาอ่อนไหนลองอ้าปากงี้อ้าปากอ้าปากอ๋อนะเฮ้ยจะได้ฮาฮาฮานะโอเคครับผม
ครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคน
ครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ตากล้องหนึ่งคนด้วย
แล้ว แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่
นะ
ในรายการบิ๊กแจ๊ะแซะสนามสวัสดีคร
บิ๊กแจ๊ะ ครัับ
บ
วิทย์คราวที่แล้วนะ ในห้องน้ำสนามนะ เอ็งหนีพี่เลยอ่ะโอ้ทิ้งไว้กับแก๊งเสียอาเนี่ย
พี่ ผมพูดจริงๆนะพูดผมซีเรียสเลยตอนนั้นนะผมอยากจะซื้อหมูปิ้งมาก ผมนึกได้ว่ามันมีหมูปิ้งขายอยู่
เดี๋ยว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 เข้าใจอะไรผิดวะ ลอนดอนมีขายหมูปิ้งเนี่ย
มีพี่พี่นึกดีๆนึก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 ดีๆพี่หัวพี่ไปกระแทกแล้วพี่
ไอ้ ปากซอยพีเวตนะนะ
อืมอืม
เออจะจะเอาโอ้เจ๊โจ๊กผมเสร็จแล้วเหรอโอ้ขอบคุณมากเลยอะดูมือนะอ๋อขอบคุณครับ
เลิกเถียงกันได้แล้ว ไอ้พวกนี้นี่ เออ เอาไป เรื่องมาไม่เคยจ่ายกินสักครั้งเนี่ยพวกเองนะฮะเล่นบอลเนี่ยเล่นได้
ค่า ค่ารักษาเจ๊ดูยังไม่ได้เล่นบอลเลยค่ารักษาเนี่ย
เดี๋ยวซ้ำใช่ไหมเดี๋ยวซ้ำใช่ไหม
โอ้ยอย่าเลย
นี่พอตัวนะพอตัวอยู่นะเอาไป
โอ้ โอ้ยเจ๊โจ๊กนะ
ว่าขอโทษว่ะอือหือไม่ได้ตั้งใจมันไม่ได้ล้ออะไรเลยเนี่ย
โอ้ย ไม่รอดไหนเจ๊ใส่ถุงมืออยู่อ่ะ
เออเออกินไปกินไป
โอ้
รอบนี้ไม่เอาตังค์นี่ฝากเกสเฮาส์ด้วยนะ
ย โอ้ยเจ็บมากเลย
มาอยู่กันฟรีๆเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยไม่เคยจ่ายข้าจะไปรับลูกที่ฮอกวอตส์ซะหน่อยรู้จักไหมเดี๋ยวไปสถานีเก้าอะไรนะแต่สามส่วนสี่เออ
โอ้
เดี๋ยวไปละ
รีบกลับมาเจ๊
เออเออดูให้ด้วยนะวิทย์อย่าลืม
อ่าเดี๋ยวผมจะกินให้แทนมันให้เรียบเลย ดูทรมานนะพี่นะ
กว่าจะกินแต่ละจานได้เนี่ยมือดีขึ้นเยอะแล้ว เอ๊ะเดี๋ยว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  เจ๊ป่านแก้วแกบอกว่าแกไปรับลูกที่ฮอกบอตใช่ไหม
เออ
ชื่อคุณคุณนะ
ฮอกวอตส์ แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอพี่
เออว่ะเฮ้ย
มันมีด้วยเหรอ
เฮ้ย อาจจะมีก็ได้มั้ง
โอ้ยพี่ผมว่าพี่เลอะเลือนแล้วทำงานดีกว่า
โดนทุบหัวใช่ไหมเออ
เออพี่ทำงานดีกว่าพี่
โอเคโอเค ทีเด็ดนะ คราวนี้พี่มั่นใจ แมนยูต้อนรับการมาเยือนของวิลล่าที่ผู้ชนะลิเวอร์พูลมาแต่เชื่อว่าแมนยูเนี่ย ยังมีแนวรุกที่ดีอยู่ อย่างพวกฟาวกาวฟานเบอร์ซี่เนี่ยส่วนไอ้แบ็กเก็ตที่โดนไล่ออกเนี่ยมันติดโทษแบนลงไม่ได้ นัดนี้แมนยูเล่นต่อหน้าแฟนบอลโอลด์แทรฟฟอร์ดต้องเล่นด้วยความมั่นใจ อย่างน้อยมีสองเม็ด สองศูนย์ ไม่ก็ สามศูนย์ เลย
พี่จำไม่ได้อะเม็ดที่แล้วอ่ะ สามสามลูกไงพี่แมนยูอ่ะเป็นไงล่ะ
เจอเลสเตอร์
ครึ่งหลังที่โดนห้าเม็ดเลย
โชคดีนะข่าวที่แล้วเราไม่ได้ให้คู่นี้เจ๊งกันทั้งบ้าน
พูดไปก็ต่อไป
คู่ต่อไปนะลอนดอนดาร์บี้แมตช์มีถ่ายทอดสดช่องสามด้วยดูข้อมูลมา
ชัวร์ไหมพี่
อาร์เซนอลเจอสเปอร์ชัวร์
อ่า
คู่นี้อาร์เซนอลเกมที่แล้วเพิ่งคืนฟอร์ม โอซิลฟอร์มดีเลยโอ้โหโวใหญ่ตามหน้าหนังสือพิมพ์แต่เชื่อว่าสเปอร์มีทีเด็ดบุกมาแบ่งแต้มหนึ่งหนึ่ง เพราะว่าต้องเรียกความมั่นใจเหมือนกัน
ทำไมเขามีทีเด็ดอะไรพี่ถึงเขาจะสามารถตีคืนได้
เห็นพูดถึงทีเด็ดนะไอ้โปเชติโน่ตอนหนุ่มพร้อมผอมอาจจะทีเด็ดอาหารนะแต่ว่า ที่อ้วนเยอะเลย เออ
เออพูดถึงนี่พี่
กินต่อ
พูดถึงพี่นี่มันกระเป๋าตังค์ใครวะ
เจมั้งอ้าวออกไปรับลูกก็ลืมแล้วจ่ายค่ารถยังไงเนี่ย
นั่นเดี๋ยวพี่ผมขอดูรูปแกหน่อยเผื่อมีรูปอะไรลับๆจะเอาไปแฉ
เอ้ย
รูปใครวะพี่คุ้นๆวะ
เอ้ยเก่าเหมือนกันนะเนี่ยถ่ายคู่ใครวะไม่ได้ใส่แว่นมองไม่ค่อยเห็นด้วย
อืม ขอดูใกล้ๆก่อนพี่
อืม
อืม
อืม เมียเสีย